ข้อความถึงคุณในวันนี้ ให้พี่ไพ่ช่วยบอกนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ คุณแบกรับหน้าที่การงาน หรือมีความรับผิดชอบสูงมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบกรับที่ทำเพื่อตนเอง หรือทำเพื่อคนอื่น หรือเพื่อครอบครัว แต่คุณก็ยินดีที่จะแบกรับหน้าที่ตรงนี้ ตอนนี้คุณก็กำลังพยายามที่จะมุ่งมั่น ขับเคลื่อนตัวเองอยู่นะคะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ และคุณก็ไม่ยอมแพ้ด้วยค่ะ คุณเป็นนักสู้เลยนะคะ คุณเอาชนะ สิ่งที่ไม่ดีงามทั้งหลาย ไม่ว่าจะจากผู้คนหรือสิ่งที่เป็นด้านลบในจิตใจ คุณพยายามต่อสู้กับทุกอย่างอยู่นะคะ บางครั้งคุณอาจจะต้องสงบหรือลองให้ตัวเองอยู่เงียบๆหรือสงบนิ่งดูบ้างนะคะ ไพ่สี่ดาบ ถ้าคุณเป็นคนที่นั่งสมาธิอยู่แล้วก็อาจจะลองนั่งสมาธิดูนะคะ เพื่อเป็นการให้จิตใจได้ลองสงบ หลังจากที่คุณต้องผ่านความวุ่นวายหรือแบกรับภาระที่เข้ามาในชีวิตนั้น เพราะคุณจะสามารถที่จะต่อยอดจากสิ่งที่ทำอยู่สำเร็จอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่คุณไปหว่านไว้ มันจะเห็นผลงอกเงยขึ้นมาได้จากความสามารถของคุณเองนะคะ ท้ายสุดสิ่งที่คุณได้พยายามทำมาทุกอย่าง อดทน มุ่งมั่น แบกรับความรู้สึกทั้งหลายนี้ คุณจะประสบความสำเร็จและมีความอุดมสมบูรณ์ เป็นดัง The Empress นี้นะคะ ที่มีความครบพร้อมในทุกด้านเลยนะคะ ข้อความถึงคุณในวันนี้ อยากให้คุณลองพักเยียวยาจากสิ่งที่หนักในหนักหนาในชีวิตนะคะ อธิษฐานจิต สิ่งที่คุณตั้งใจทำย่อมดีอยู่แล้ว เป็นการทำเพื่อผู้อื่นด้วย ขอให้สิ่งที่คุณตั้งใจทำนี้ประสบความสำเร็จนะคะ